ซลาตันไม่มา ฟีร์มีโน่ไม่มี ห้าข้อลิเวอร์พูลรับมือเอซีมิลานประเดิมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับเตรียมทำศึกหนักในแมตช์ปะทะเอซีมิลานที่สนามแอนฟิลด์ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม บี นัดแรกในวันพุธที่ สิบห้า กันยายนนี้ โดยแมตช์นี้หงส์แดงจะต้องพยายามเก็บชัยชนะให้ได้เพื่อเป็นการเอาฤกษ์เอาชัย ปีศาจแดงดำเอซีมิลานนะครับบุกเยือนในแดนผู้ดีโดยไม่มีซลาตันอิบราฮิโมวิชกองหน้าตัวเก่งคนสำคัญของพวกเขาที่มีปัญหาการบาดเจ็บรบกวนแต่ฝั่งของหงส์แดงก็ผ่านใช้งานโรเบโต ฟีร์มีโน่ที่ยังคงต้องพักฟื้นจากอาการบาดเจ็บกล้ามเนื้อหลังหัวเข่า อย่างไรก็ตามแนวรุกของเจ้าบ้านก็ยังอันตรายเหมือนเดิมขณะที่รอสโซเนรี่ก็ยังมีโอลิเวียชิลูหัวหอกจอมเก๋าซึ่งมีสถิติที่ดีเยี่ยมเวลาที่ลงสนามพบกับเดอะเรดฉะนั้นในแมตช์นี้เกมรับของทั้งสองทีมต้องเล่นให้ดีนะครับเพราะหากเผลอหรือทำพลาดนิดเดียวแล้วก็มีสิทธิ์เสียประตูได้ทันที ประเด็นที่หนึ่ง ฟีร์มีโน่ยังไม่พร้อมซึ่งถือว่าน่าเสียดายนะครับในแมตช์นี้ก็คือการที่โรเบโต ฟีร์มีโน่ยังไม่พร้อมที่จะกลับมาช่วยทีมโดยนักเตะมีปัญหาอาการบาดเจ็บตั้งแต่เกมที่ช่วยหงส์แดงเสมอกับสิงโตน้ำเงินครามเชลซีเมื่อสองสัปดาห์ก่อน เกมล่าสุดนะครับที่บุกไปไล่ต้อนลีดส์ยูไนเต็ด สามศูนย์ ก่อนหน้าชาวบราซิลก็ได้แต่นั่งเชียร์เพื่อนอยู่ที่บ้านเพราะเจอร์เก้นคล็อปต้องการให้นักเตะพักฟื้นร่างกายอย่างเต็มที่เพื่อจะได้พร้อมสำหรับแมตช์สำคัญรับมือกับ เอซี มิลาน อย่างไรก็ตามในการซ้อมล่าสุดเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาฟีร์มีโน่ไม่ได้อยู่ในสนามซ้อมกับเพื่อนร่วมทีม เพราะเขายังต้องพักฟื้นจากอาการบาดเจ็บกล้ามเนื้อหลังหัวเข่าซึ่งดูเหมือนว่าอาการยังไม่ดีขึ้นในเวลานี้ ส่วนเรื่องกำหนดเวลาคืนทัพตอนนี้หงส์แดงยังไม่เรียบร้อนเพราะอยากให้บ๊อบบี้ฟิตสมบูรณ์เต็มที่กระนั้นในส่วนของแนวรุกนอกจากจะมีสามประสานอย่างดิโก้โชต้าซาโดมาเน่และโมเมซาร่ากำลังอยู่ในช่วงฟอร์มพีคสุดๆแล้วทีมก็ยังได้ทาคุมิมินามิโนะหายเจ็บกลับมาซ้อมกับทีมซึ่งทำให้ขุมกำลังยังพอที่จะมีตัวเลือกในเกมบุกมากขึ้นนะฮะ ประเด็นที่สองขาดซลาตันแต่ยังมีชิลู ขณะที่เอซีมิลานต้องบอกว่านี่เป็นข่าวร้ายแบบสุดๆเพราะพวกเขาจะไม่มีซลาตันอิบราฮิโมวิชไม่สามารถลงช่วยทีมได้เนื่องจากมีการบาดเจ็บที่เอ็นร้อยหวาย ทำให้ไม่ได้ร่วมเดินทางมากับทัพปีศาจแดงดำบุกทินแอนฟิลด์ ซลาตันนะครับถือว่าเป็นนักเตะที่อันตรายที่สุดแล้วสำหรับเจอร์เก้นคล็อปโดยกุนซือชาวเยอรมันยกย่องว่าหัวหอกชาวสวีดิชเป็นนักเตะที่มีความพิเศษขนาดเพิ่งหายจากอาการบาดเจ็บลงสนามก็ยิงประตูให้กับต้นสังกัดในเกมชนะลาซิโอ สองศูนย์ เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาซึ่งแน่นอนว่าการขาดซลาตันนะครับคงทำให้แนวรับของลิเวอร์พูลไม่ต้องเจองานหนักมากนักแต่กระนั้นก็อย่าลืมว่าเอซีมิลานก็ยังมีหัวหอกชั้นดีที่เต็มไปด้วยประสบการณ์อย่างโอลิเวียชิลูที่อันตรายทุกจังหวะโดยเฉพาะลูกกลางอากาศโดยอดีตดาวยิงไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลและเชลซียังสามารถขู่แนวรับของเจ้าบ้านได้โดยสถิติของชิลูถือว่าเยี่ยมมากๆเพราะซัดไปถึงแปดประตูจากสิบหกแมตช์ ที่ได้มีโอกาสประทะแข่งกับทัพหงแดงลิเวอร์พูล ประเด็นที่สาม มาติฟฟันไดค์คู่เซนเตอร์แบ็กสุดแกร่ง ตอนนี้คงไม่มีสาวก The Kop ปฏิเสธได้ว่าโจเอลมาติฟกับเวอร์กิลฟันไดค์คือสองกองหลังที่ทำผลงานอย่างยอดเยี่ยมเพราะพวกเขาช่วยทีมไม่เสียประตูในลีกสามจากสี่แมตช์ที่ผ่านมามาติฟกลับมาฟิตสมบูรณ์และก็ทำผลงานได้อย่างแข็งแกร่งโดยเฉพาะในเกมที่ถล่มลีดยูไนเต็ดที่เจ้าตัวแสดงเห็นถึงภาวะผู้นำและพยายามที่จะช่วยเติมเกมบุกส่วนเกมรับก็เหนียวแน่นทั้งลูกกลางอากาศและลูกเลียดขณะที่ฟานไดค์มาตรฐานของเขาก็ยังคงยอดเยี่ยมอยู่เหมือนเดิมหากมองจากภาพรวมแล้วนักเตะยังเล่นไม่ได้เต็มร้อยสักเท่าไหร่เพราะด้วยสภาพร่างกายที่ไม่ลงสนามมานานเกือบทั้งซีซั่นที่ผ่านมา ทำให้เขายังคงต้องใช้เวลาในการปรับจูนอีกสักพักด้วยฟอร์มที่สุดยอดของสองปราการหลังเหล็กจึงไม่ใช่เรื่องแปลกที่อลิซงเบเกอร์ต้องออกมาสู่ฮกเพราะการเล่นที่แข็งแกร่งของพวกเขาทำให้โกชาวบราซิลไม่ต้องทำงานหนักมากนักและนั่นจึงส่งผลต่อผลงานของหงแดงในเวลานี้ ประเด็นที่สี่มาเน่ลุ้นสร้างประวัติศาสตร์ให้กับตัวเองหลายคนมองว่าฤดูกาลนี้ซาดิโอมาเน่ทำผลงานอย่างยอดเยี่ยมมากๆเพราะนักเตะช่วยประสานงานเล่นเกมรุกให้กับหงแดงได้อย่างไหลเลื่อนแต่ก็มีข้อเสียอยู่เรื่องเดียวก็คือจังหวะการจบสกอร์ที่ขาดความเฉียบคมไปหน่อย ในเกมพบกับลีดยูไนเต็ดเห็นได้ชัดเจนว่ามาเน่มีจุดบอดในเรื่องของการยิงประตู เพราะแมตช์ดังกล่าวเขามีโอกาสที่ง้างเท้าตะบันตะข่ายคู่แข่งถึงสิบครั้งแต่กลับทำได้แค่หนึ่งลูกซึ่งเกิดขึ้นในช่วงทดเวลาบาดเจ็บเสียด้วย ฉะนั้นสิ่งนี้เจอร์เก้นคล็อปต้องเน้นย้ำว่ามาเน่ให้มีความละเอียดในการยิงประตูเนื่องจากการเล่นเกมฟุตบอลทั่วยุโรป ไม่เหมือนในลีกหากพลาดโอกาสสำคัญไปก็อาจจะส่งผลกับรูปเกมไปได้เลยก็ได้ขณะเดียวกันในแมตช์รับมือกับเอซีมิลานหากดาวเตะชาวเซเนกัลสามารถส่งบอลเข้าไปสู่ก้นตะข่ายได้อย่างน้อยหนึ่งลูกก็จะทำให้เขามีสถิติซัดยี่สิบประตูในเกมบิ๊กเอียดหรือว่ายูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและทำให้เขาสามารถเดินตามรอยโมเมซาลาห์ซามูเอลเอโต้และดิเยดร็อกบาซึ่งเป็นแข้งจากแอฟริกาที่ยิงประตูนี้มากขนาดนี้ ประเด็นที่ห้าเริ่มต้นด้วยดีย่อมสร้างหนทางที่สดใสแน่นอนเกมนี้ถือเป็นบิ๊กแมตช์อย่างแท้จริงเพราะเอซีมิลานกับลิเวอร์พูลได้ขึ้นชื่อว่าเป็นสโมสรมหาอำนาจลูกหนังของโลกและแน่นอนว่าการห้ำหั่นกันในแมตช์นี้พวกเขาต้องการสามคะแนนเพื่อเป็นการเอาฤกษ์เอาชัยอย่าลืมนะครับว่ากลุ่ม B คือกลุ่มแห่งความตายหรือ Group of Death เพราะคู่แข่งของพวกเขาก็ยังมีแอตเลติโกมาดริดและ เอฟ ซี ปอร์โตฉะนั้นในแมตช์ประเดิมสนามในการได้รับชัยชนะจะทำให้ทีมได้เปรียบในทันที แม้ว่าในแมตช์นี้จะไม่ได้มี trophy แชมป์อะไรเลยนะครับแต่นี่คือเกมสำคัญที่จะกรุยทางให้กับทุกๆทีมได้เข้าไปสู่มหานครเซนต์ปีเตอร์เบิร์กประเทศรัสเซียดินแดนที่เป็นเจ้าภาพในนัดชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในปีนี้ จัดเต็มสอง line-up ลิเวอร์พูลรับมือเอซีมิลานเปิดหัวยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก สิบเอ็ด แข้งหงชุดบูมิลานก้าว สิบเอ็ด ตัวจริงลิเวอร์พูลนะครับเกมรับมือกับเอซีมิลานถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกคงเปลี่ยนแค่จุดเดียวจากนัดชนะลีดเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเจอร์เก้นคล็อปนะครับผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลจะนำทัพหงแดงประเดิมสนามในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มกลุ่มบีด้วยการเปิดรังแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนของเอซีมิลานทีมแกร่งจากอิตาลีในค่ำคืนวันพุธที่ สิบห้า กันยายนนี้ตามเวลาประเทศไทยก็คือตีสองขณะที่เว็บไซต์ This is Anfield ได้คาดการณ์ สิบเอ็ด ตัวจริงของลิเวอร์พูลในนัดนี้โดยเชื่อว่าเจอร์เก้นคล็อปจะใช้ระบบ สี่ สาม สาม เหมือนเดิม โดยมีอลิสันเบเกอร์ผู้รักษาประตูทีมชาติบราซิลลงเฝ้าเสาส่วนแผงแบ็กโฟร์ให้เทรนต์อเล็กซานเดอร์โนทำหน้าที่แบ็กขวาขณะที่เซนเตอร์แบ็กจะเป็นเวอร์กิลฟันไดส์จับคู่กับเจเอลมาติปต่อไปทำให้อิบราฮิมาโกนาเต้ปราการหลังคนใหม่และโจโกเมสต้องรอโอกาสเหมือนเดิม ส่วนทางด้านแบ็กซ้ายใช้แอนดี้โรเบอร์สัน ก็ยังไม่ที่แผงมิดฟิลด์ใช้ฟาร์มโยเป็นตัวตัดเกมอยู่ข้างหลังติโก้อาคันทาร่ากับจอร์แดนแฮนเดอร์สันกัปตันเทียมที่จะได้กลับมาเป็นตัวจริงแทนที่ฮาวิเอเลียตมิดฟิลด์ดาวรุ่งที่บาดเจ็บหนักจากเกมบุกไปชนะลีด สามศูนย์ เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ตอนนั้นสามดาวรุกนะครับโมเมดซาลาห์ประจำการทางฝั่งขวาส่วนซาดิโอมาเน่ยืนทางซ้ายขณะที่กองหน้าตัวเป้าเป็นดิโก้โชตาเหมือนเดิมหลังโรเบโต เฟอร์มิโนบาดเจ็บต้นขาจากเกมเสมอลีดหนึ่งหนึ่งในช่วงก่อนพักเบรกทีมชาติและยังไม่ฟิตลงเล่นในเกมเกมนี้ แฟนๆก็อย่าลืมนะครับวันนี้ตีสองนะฮะนอนดึกกันสักหน่อยนะครับส่วนแอดมินคงไม่ไหวที่จะร่วมเชียร์ไปด้วยกันนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวมีไฮไลท์มาให้ชมกันอย่างแน่นอนนะครับชอบกดไลค์ใช่กดแชร์แล้วกลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ